สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่อง Noy Ma Share ค่ะ วันนี้จะพามาทำขนมชั้นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่เราก็นึ่งพิมพ์ในการทำขนมชั้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนได้ที่แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ขนมแต่ละชั้นกันเลยนะคะ ชั้นแรกเราจะใส่เป็นสีขาวค่ะ นึ่งแต่ละชั้นปิดฝา นึ่งไว้ห้านาทีนะคะ จับเวลากันเลยค่ะ ตอนนี้ก็นึ่งมาได้ห้านาทีแล้วค่ะ ใส่ชั้นต่อไปเลยค่ะ สีเขียวค่ะ ในแต่ละชั้นเราจะนึ่งห้านาทีนะคะ เพื่อให้แต่ละชั้นสุกเซตตัวค่ะปิดฝาไว้ค่ะ ทิ้งไว้ห้านาทีแล้วเราก็จะมาดู เราก็จะมาเติมชั้นต่อไปค่ะ นึ่งชั้นที่สองมาได้ห้านาทีแล้วค่ะ เราก็จะมาเติมชั้นที่สามด้วยสีขาวค่ะปิดฝาไว้เลยค่ะ ครบห้านาทีแล้วก็มาเติมชั้นต่อไปค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขนมชั้นทำไม่ยากเลยนะคะ แค่ต้องใช้เวลาในการรอในการนึ่งค่ะ ชั้นที่สามผ่านไปห้านาทีแล้วค่ะ ไปเติมสีเขียวค่ะตอนนี้ก็ครบมาห้านาทีแล้วค่ะ ชั้นต่อไปเลยค่ะ สีขาวค่ะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ ปิดไว้ ชั้นนี้ก็ครบห้านาทีแล้วค่ะ เรามาเติม สีเขียวค่ะ อยากกินแล้วค่ะ เติมชั้นต่อไปกันเลยค่ะ ว้าว สีเขียวสวยมากเลยค่ะ กลิ่นใบเตย และสีขาว ว้าว เราจะทำสูงๆเลยนะคะ จะได้ไม่ต้อง ใช้พิมพ์เยอะ ใช้แค่พิมพ์เดียวก็พอ นึ่งไปอีกห้านาทีค่ะ ขนมชั้นเราต้องสูงมากๆเลยค่ะ ชั้นนี้ก็ครบห้านาทีแล้วค่ะ เรามาเติมชั้นต่อไปเลยค่ะ สีขาว โอเค นึ่งไว้อีกห้านาทีมาเปิดดูกันอีกค่ะ เติมชั้นต่อไปกันเลยค่ะ ว้าว ขนมชั้นเรา สูงมากเลยค่ะ เป็นคอนโดเลย หลายชั้นมากเลย จำไม่ได้เลยค่ะว่ากี่ชั้น นึ่งต่อไปค่ะ ใส่ชั้นต่อไปกันเลยค่ะ <laughs> สูงมาก หอมกะทิมากเลยค่ะ ปิดไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นสุดท้ายกันแล้วค่ะ แบบว่าสูงมากแล้วค่ะ ว้าว ชั้นสุดท้ายสวยๆจุกๆไปเลยค่ะ ชั้นนี้เราจะนึ่งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เย็นแล้วนะคะ เอาออกเลยค่ะ ตอนนี้ขนมชั้นก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกจากพิมพ์ให้ดูค่ะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ ตอนนี้ขนมชั้นก็เย็นแล้วค่ะ เราจะมาแกะออกจากพิมพ์นะคะ แล้วก็ไล่อย่างนี้ไปค่ะ แกะด้านข้างไปก่อน ด้านข้างร่อนไปก่อนนะคะ ว้าว ดูความชั้นค่ะ เห็นไหมคะ นี่เป็นชั้นของเรา ชั้นสวยงามมากเลยค่ะ นี่ เราใส่สีขาวไปก่อนมันก็เลย เป็นเค้กเลยค่ะ ดูค่ะ เย้ นี่ค่ะ เป็นเค้กขนมชั้นเลยค่ะ น่ากินมากเลย นี่ค่ะ ว้าว แบ่งชั้นแบบว่า สวยมากเลยค่ะ อืม สวยมากเลยค่ะ นี่ ความสวยของขนมชั้นเรา ชิมแล้วเหนียวนุ่ม แป้งเหนียวนุ่ม หวานมันกำลังดีเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ดู อืม ฉีกออกมาแบบ เป็นชั้นได้เลยค่ะ อร่อยมากเลย เออเราจะกิน ดูความเหนียว อืม ขนมชั้นทำง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่ใช้เวลา อืม แป้งเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ ชิมจนอิ่มเลยค่ะ อืม ดูความเหนียว ความยืดหยุ่นของแป้ง โอ้ยยอดเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาทำ ขนมชั้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเข้ามารับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ กดไลค์ได้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ